วันที่ 5 กันยายน 2567 สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดบึงกาฬร่วมกิจกรรมดูแลรักษาแหล่งน้ำห้วยบางบาทเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายจุมพจน์ วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธี วันที่ 10 กันยายน 2567 โครงการชลประทานบึงกาฬร่วมต้อนรับดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช.พร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมแม่น้ำโขงจังหวัดบึงกาฬณเขื่อนป้องกันการกัดเซาะและสูญเสียดินแดนริมตลิ่งแม่น้ำโขงตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬและร่วมประชุมเพื่อรับฟังรายงานสรุปสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬณห้องประชุมโครงการก่อสร้างประตูระบายน้ำห้วยกำแพงตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬวันที่ 11 กันยายน 2567 สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬร่วมบูรณาการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนมอบสิ่งของและให้กำลังใจเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี 2567 ณ พื้นที่อำเภอโซ่พิสัยและอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นและให้ผู้ประสบภัยผ่านช่วงเวลาวิกฤตไปได้ด้วยดี วันที่ 12 กันยายน 2567 สำนักงานประมงจังหวัดบึงกาฬจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี 2567 เพื่อเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำฟื้นฟูและอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำไว้เป็นแหล่งอาหารให้ประชาชนในเขตพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงได้ใช้ประโยชน์โดยปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจำนวน 200,000 ตัวประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวจำนวน 150,000 ตัวและปลายี่สกเทศจำนวน 50,000 ตัวณแหล่งน้ำหนองแปนหมู่ที่ 5 ตำบลน้ำจั้นอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ วันที่ 16 กันยายน 2567 สำนักงานเกษตรจังหวัดบึงกาฬร่วมพิธีมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบสาธารณภัยณหอประชุมที่ว่าการอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬโดยมอบถุงยังชีพจำนวน 1,000 ชุดเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้ผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬพร้อมทั้งให้กำลังใจผู้ประสบภัยผ่านช่วงวิกฤตได้ด้วยดี วันที่ 19 กันยายน 2567 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬจัดโครงการการจัดการวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าและลดปัญหาสิ่งแวดล้อมภายใต้โครงการสร้างมูลค่าเพิ่มจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ร่วมกับสหกรณ์การเกษตรเซกาจำกัดจัดกิจกรรมลงมือปฏิบัติจริงในการผลิตปุ๋ยหมักจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรแบบไม่พลิกกองเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้การนำเทคโนโลยีนวัตกรรมจากการวิจัยพัฒนาการนำส่วนเกินหรือวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ประโยชน์ในการสร้างมูลค่าเพิ่มและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองแก่สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรต่อไป วันที่ 19 กันยายน 2567 สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์บึงกาฬลงพื้นที่ตรวจแนะนำการจัดทำบัญชีสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขบึงกาฬจำกัดสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 31 ตุลาคม 2567 เพื่อสอนแนะด้านการจัดทำเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีและการบันทึกในสมุดเงินสด สมุดรายวันทั่วไปบัญชีแยกประเภททั่วไปทะเบียนย่อยต่างๆ โดยมุ่งเน้นให้สามารถจัดทำบัญชีเบื้องต้นได้ด้วยตนเองณที่ทำการสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขบึงกาฬจำกัดอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ วันที่ 19 กันยายน 2567 การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดบึงกาฬร่วมพิธีเปิดการฝึกอบรมโครงการขับเคลื่อนสินค้าเกษตรมูลค่าสูงสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนกิจกรรมส่งเสริมองค์ความรู้และการจัดการสวนยางพาราแบบมาตรฐานอย่างยั่งยืนประจำปี 2567 รุ่นที่ 2 ณ หอประชุมเทศบาลตำบลท่าสะอาดอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 20 กันยายน 2567 สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดบึงกาฬจัดประชุมคณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬครั้งที่ 9 ประจำปี 2567 เพื่อสนับสนุนงานและภารกิจของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดบึงกาฬในการแก้ไขปัญหาให้แก่เกษตรกรอย่างมีประสิทธิภาพ วันจันทร์ที่ 23 กันยายน 2567 สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 3 นครราชสีมาร่วมกับสถานีพัฒนาที่ดินบึงกาฬพร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬนำสิ่งของสำหรับอุปโภคบริโภคและสารบำบัดน้ำเสียและขจัดกลิ่นเหม็นมอบให้แก่เกษตรกรและหมอดินอาสาที่ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬ ณ ศาลาประชาคมบ้านเทพมีชัยหมู่ที่ 7 ตำบลหนองเดิน อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬ วันที่ 23 กันยายน 2567 ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวบึงกาฬลงพื้นที่ดำเนินการตรวจตัดสินแปลงขยายพันธุ์อย่างเป็นทางการข้าวพันธุ์กข 22 ฤดูฝนปี 2567 ของกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อให้ได้มาตรฐานสูงสุดในกระบวนการควบคุมคุณภาพก่อนการจัดซื้อคืนเมล็ดพันธุ์ข้าวและผ่านมาตรฐานตามกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวณกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านต้อนตำบลบ้านต้อนอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายและกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวบ้านกุดนาขามตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร วันที่ 27 กันยายน 2567 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดบึงกาฬดำเนินการมอบหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานหญ้าแห้งอัดฟ่อนจำนวน 100 ฟ่อนซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์หนองคายเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยหมู่ที่ 1 ตำบลท่ากกแดงอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ วันที่ 30 กันยายน 2567 สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัดครั้งที่ 7 ประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมสิรินธรวัลลีชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดบึงกาฬเพื่อขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับจังหวัดงานนโยบายของรัฐบาลงานนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติด้านการเกษตรและการให้ความช่วยเหลือและการแก้ไขปัญหาภาคการเกษตรในระดับพื้นที่ ด่านตรวจพืชบึงกาฬดำเนินการควบคุมกำกับและดูแลการนำเข้าและส่งออกสินค้าเกษตรให้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนด